อยากเล่นเกมก็เล่นไปเลยนะลูก ถ้าอยากกลายเป็นเด็กติดเกมอ่ะ แม่ไม่ห้ามทาโร่หรอก แม่ทาโร่เล่นจนถึงสว่างเลยลูก ถ้าลูกอยากเล่นเล่นได้เล่นไปเลยนะลูก ไม่ห้ามไม่ว่าด้วย
ไม่ทำอะไรอ่ะ
โอ้ดู ว่า
อะไรนะ
ว่าซ่าแค่ไหน
ออกคลิปเลย
อืม เด็กติดเกม
<laughs> แล้วเลิกเลยทุกอะไรอ่ะ
ฮัลโหลติดเกมแล้วลูก เขา
ดูดูเขาดูเขาตีโทรศัพท์นะ
เขาติดเกมเยอะไปแล้ว
เวลาเขาดูเขาดูแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ ตั้งใจมากกับเกม เวลาแม่อ่านหนังสือไม่ ไม่ต้องมานั่งสะอื้น ทำแบบนั้นก็ไม่น่ารักหรอก อยากติดเกมอีกไหม น้องอยากจะเล่นเกมอีกไหมลูก น้องบอกแม่ ทีหลังเวลาแม่ห้ามแม่เตือนอ่ะ ลูกเชื่อฟังไหมครับ พูดสิลูก เชื่อฟังไหมครับ พูด แม่ไม่อยากได้พยักหน้า ลูกผู้ชายต้องรักษาสัญญาสิลูก ทีหลังถ้าแม่บอกว่าทาโร่หยุดเล่นเกมได้แล้ว ทาโร่จะหยุดไหมครับ พูดนะลูก ถ้าไม่พูดก็แสดงว่าทาโร่ยังไม่ยอมรับ หยุดไหมครับ ครับหายไปไหนลูก
หยุด
หยุดไหมครับ หยุดไหมครับ
หยุดก็
โอเค เพราะฉะนั้นเอาโทรศัพท์มาให้แม่ครับ นี่แหละเขาเรียกว่าเด็กดื้อ ถ้าทาโร่ไม่ดื้อไม่ดื้อ ตอนนี้ถึงเวลานอนแล้วลูก มันสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วลูก ลูกหยิบโทรศัพท์มาให้แม่ครับ แล้วก็โทรศัพท์มาเก็บครับ นะ เดี๋ยวแม่นอนกอดด้วย นะ นะ
ไม่ทำไม
แม่ทำอะไรนะ
ไม่จะทำไม เคยดูพี่
แม่ ทับทิมอย่าทำน้องลูก ทับทิม ทับทิม อย่าทะเลาะกันลูก อย่าไปยุ่ง
ตั้งใจเกมเล่นเกมนะคะ แต่คนเนี้ยตั้งใจแต่เล่นเกมขี้งงแค่ได้ มาพบกับรายการคิดทูอินมีแนว
รายการเด็กติดเก
ไม่ใช่
ม
รายการอีวาสแนล
รูสเนล